คือวงดุริยางค์ทหาร ซึ่งคุณหนูๆจะหาชมได้ในโอกาสวันสำคัญต่างๆ เห็นไหมคะ แต่งตัวสวยงามมากเลย พอตกกลางคืนนะคะ คุณหนูจะได้เห็นการยิงพลุ สวยงามมากเลยค่ะ ทหารคะคุณหนู นี่เข้าแถวเคารพธงชาติใช่ไหมคะ คุณหนูหนูรู้ไหมคะว่าธงชาติไทยมีกี่สีคะ มองดูสิคะ มีกี่สีคะสามสี สีแดงหมายถึงชาติไทย ประเทศไทยที่คุณหนูหนูอาศัยอยู่นี่แหละค่ะ สีขาวหมายถึงศาสนาก็ศาสนาพุทธที่คุณหนูหนูนับถืออยู่
อือฮึ
สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ก็คือในหลวงของเราเองค่ะ
คุณโรนินรัตติกาต้องมาขอโทษด้วยนะครับ